แต่งภาพเหมือนกับว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่นะครับ วันนี้นะครับจะใช้แอป meitu ในการทำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดแอป meitu นะครับ meitu 2021 ครับ หน้าตาจะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าสูตรที่จะใช้นะครับ ให้เรามองหาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าสูตรแต่งภาพนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้ครับมันก็จะมีสูตรแต่งภาพเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไปสะดุดตากับอันนี้ครับ เลื่อนลงมาเลยครับอันนี้ครับกดเข้าไปเลยครับ ที่เป็นเหมือนเรากำลังฟังเพลงนะครับ กดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ครับ ทีนี้ก็กดคำว่าลองเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะให้เราเลือกรูปนะครับ เราก็ไปเลือกรูปมานะครับพอเปิดมานะครับ มันก็จะมีตัวเลือกนะครับ เห็นไหมครับว่ามีคำว่าเพลงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ว่าเพลงนะครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ปรับตำแหน่งไว้ที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะแตะ double click นะครับ มันก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่น พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ แตะเข้าไปก็พิมพ์ชื่อได้นะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ชื่อผมพิมพ์ชื่อนะครับ แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมครับ มีแป้นพิมพ์นะครับ ก็คือชื่อสไตล์นะครับ ก็จะมีให้เราเล่นนะครับ ข้อความพื้นหลังลากเส้นเงาจัดแนวนะครับ ลองเลือกแล้วก็เล่นดูนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับ เป็นตัวอักษรนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าแก้ไขเสร็จแล้วก็กดถูกครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วนะครับมันก็สามารถปรับขนาดนะครับ หรือว่าลากนะครับ ไปตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยประมาณนี้ครับ ผมฟัง When You Say Nothing at All อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วผมก็เซฟนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ บันทึก มันก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ให้เราเรียบร้อยนะครับว่าเรากำลังฟังเพลงอยู่นี่คลาสสิกนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ